บริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดหรือเซ็นทรัลแล็บไทยได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวกิจกรรม Roadshow SME Smart Up 2025 ภายใต้หัวข้อ SME ไทยเข้มแข็งสินค้าไทยเติบโต ณ ห้องประชุม 4-5 อาคารฝึกอบรมและการประชุม บริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดสำนักงานใหญ่ เพื่อประกาศให้ทราบถึงความสำเร็จที่ได้ดำเนินกิจกรรมนี้ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2567 และส่งสารเชิญชวนให้ผู้ประกอบการสินค้าไทยเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่จะจัดขึ้นตามจังหวัดต่างๆ โดยจะเริ่มดำเนินการในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไปด้วย โดยกิจกรรม Roadshow SME Smart Up 2025 เป็นการดำเนินงานของเซ็นทรัลแล็บไทย พร้อมด้วยงานร่วมกว่า 10 หน่วย งานทางภาครัฐและเอกชนที่จับมือกันลงไปในพื้นที่ตามจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศ
ครับก็ในปีที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ดำเนินการไปที่ 12 จังหวัดนะครับก็ได้รับความร่วมมือทั้งจากทางสมาพันธ์ SME นะครับทางสสวนะครับธนาคาร SME D Bank นะครับบสยอุทยานวิทยาศาสตร์เป็นเราเริ่มต้นจากโครงการนี้นะครับแล้วก็ขยายไปถึงกลุ่มพันธมิตร ถึง 12 แห่งในปัจจุบัน ปีที่แล้วนะครับเราไปทั้งหมด 12 จังหวัดเนื่องจากเป็นปีแรกเรามีผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วม ในงานเนี่ยประมาณ 900 บริษัทนะครับแล้วก็มีประมาณ 199 บริษัทนะครับที่ได้รับการอนุมัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของเงินสนับสนุนซึ่งเราเชื่อว่าปีนี้นะครับจะมีผลตอบรับที่ดีกว่าปีที่แล้วอีกหลายเท่าครับ ผมคิดว่าเราคุยเรื่องจุดเด่นปุ๊บเนี่ย ผู้ประกอบการไทยนะครับมีความตื่นตัวที่อยากจะยกระดับมากขึ้นก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนจากภาครัฐก็ดีนะครับรวมไปถึงเป็นซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของอาหารนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่าเรามองว่าเมื่อรัฐมีนโยบาย เซ็นทรัลแล็บเองเราก็มีจุดที่เราต้องพัฒนาร่วมกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอย่างอาทิเช่นสถาบันอาหารนะครับที่สามารถให้คำปรึกษาผู้ประกอบการได้นะครับอุทยานวิทยาศาสตร์ววทำเรื่องวิจัยนะครับไปถึงตลาดการหาลูกค้าไม่ว่าจะเป็นองค์การตลาดนะครับ ทาง ทีพีไอโพลีนนะครับแล้วก็ ทาง อาลีบาบานะครับที่สามารถต่อยอดไปได้นะครับรวมถึงการขึ้นบาร์โค้ดให้เป็นสากลของ GS1 นะครับวันนี้เราก็มองว่าจากจุดเด่นที่เรามีแล้วก็จากจุดที่เราต้องพัฒนาเราก็เลยได้เพื่อนมาถึง 12 หน่วยงานด้วยกันนะครับที่จะร่วมพัฒนาด้วยกันครับ ผมเชื่อว่าทุกหน่วยงานเราจะมีเป้าในใจกันนะครับ เราก็จะ สิ่งแรกที่เราต้องการทำร่วมกันคือยกระดับผู้ประกอบการไทยนะครับ ให้ไปสู่ความเป็นสากลนะครับ เรื่องที่2ครับไม่ว่าจะเป็น ประเด็นใดๆก็ตามที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศ ผมมองว่าสมมติ ผู้ประกอบการต้องการส่งออกเจอประเด็นหนึ่งถ้าคนใดคนหนึ่งแก้ไม่ได้ เรามีตั้ง10กว่าคนมาช่วยกันแก้ เราจะแก้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าในเชิงตัวเลข เท่าที่ผมทราบสสวมีงบที่สนับสนุนผู้ประกอบการจำนวนมากนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ประกอบการ100กว่ารายเนี่ยเราใช้เงินเป็นแค่หลัก10ล้าน นะครับ แต่สสวมองว่าปีนี้ต้องเป็นหลักร้อยหลักพันล้านนะครับ ผมก็เชื่อว่า วันนี้ทั้งท่านสสวนะครับทั้งท่านสมาพันธ์ SME และก็หน่วยงานทุกท่านที่มาร่วมกันวันนี้ เรามีความประสงค์ต้องร่วมกันครับว่า ถ้า SME ไทยมี 3 ล้านรายนะครับ อยู่ในระบบประมาณแสนกว่ารายเนี่ย มันต้องมากกว่า 100ครับต้องเป็นหลักพันหลักหมื่น หรืออาจจะเป็นหลักแสนที่จะสามารถเข้ามาสู่โครงการนี้และยกระดับร่วมกันได้ครับ ตอนนี้นอกจากโครงการของทาง เซ็นทรัลแล็บ เองนะครับ เราก็มีการขยายตอนนี้ 12 เป็น 15 จังหวัดแต่เมื่อสักครู่เราก็ทราบว่าของ GS1 ก็จะมีโครงการของท่านนะครับ ทาง SME Bank ทางบสย ทางสสวเองนะครับ โดยเฉพาะสสวจะมีโครงการที่จะประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว ดังนั้นเซ็นทรัลแล็บเราดู 15 จังหวัด แต่ผมเชื่อว่าด้วยพันธมิตรที่เรามีทั้งหมดเนี่ยทั้งประเทศไทยน่าจะ เกือบครบทั้งประเทศนะครับ
คือยังขออนุญาตเนาะเมื่อเอ่ยถึงสสวบ่อย คืออย่างนี้พี่มองว่าเนี่ยเป็นโครงการที่ดีคือ SME Smart นะ Smart Up 2025 นะคะพี่ว่ามันเป็นโครงการที่อาจจะเป็นเขาเรียกเป็นการเริ่มต้นที่ดีของจากเซ็นทรัลแล็บนะคะเพราะว่ามันเป็นการบูรณาการร่วมกับ ในทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับเขาเรียกอะไรอ่ะปัจจัยหรือสำคัญ factor ที่สำคัญในเป็นองค์ประกอบของ SME ในการที่จะมีมาตรฐาน เพราะบางครั้งมีการที่จะมีมาตรฐานแล้วส่งออกได้ มันต้องอาศัยทางด้านการตลาดด้วย เช่นสมมุติว่าคือตั้งแต่ต้นกลางน้ำถ้าพูดอย่างเงี้ยคือตอนนี้เซ็นทรัลแล็บก็เป็นการเริ่มต้นในสิ่งที่ดี เพราะบางที SME เองอะถามว่าทำไมมีสถาบันการเงินมี SME Bank มีบสยเข้ามาด้วย เพราะบางทีเนี่ย ก็ขาดในเรื่องของเงินทุนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะบูรณาการในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ factor ทางการเงินเข้ามาช่วย แล้วก็ในส่วนของการตลาดเองก็ยังมีองค์การตลาด ซึ่งก็ต้องขายได้มีมาตรฐานได้มาตรฐานต้องขายได้ใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนของผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวข้องหลาย ๆ อย่าง หรือเช่นการวิจัยอย่างเงี้ยนะคะ ก็บูรณาการเข้ามาถ้าขาดในเรื่องของ งานวิจัยเนาะที่สามารถที่จะตอบโจทย์ demand supply อ่ะเพราะบางทีไอ้ตัวนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะว่าผู้บริโภคเองก็ต้องมีความต้องการด้วย แล้วก็ยิ่งต่อเทรนด์ของโลกนะวันนี้ก็มีความสำคัญในเรื่องหันมาดูเรื่องของ healthy สุขภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นทั้งกระทรวงวิทย์นะคะววเองหรือหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสถาบันอาหารหรือกระทรวงอุดพวกนี้นะคะก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นหน่วยงานที่สำคัญที่เรามาบูรณาการร่วมกัน ผู้ประกอบการเดินเข้ามาโครงการนี้สามารถที่จะ รับบริการหรือรับความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้ โดยเฉพาะเนี่ยพระเอกหลักก็คือสมาพันธ์ SME เนาะที่เป็นคนที่จะส่งเสริมมีสมาชิกมากมายในการที่จะช่วยนะคะส่งต่อแล้วเข้ามาช่วยในโครงการนี้ เพื่อจะสนับสนุนหรือ push ให้ SME ได้รับการพัฒนาใน factor ต่างๆ เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ ก็โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการปีที่ 2 ที่ทางเซ็นทรัลแล็บนะครับแล้วก็สสวนะครับถือว่าเป็นแม่งานนะครับแล้วก็ทางสมาพันธ์ SME ไทยเนี่ยก็เป็นเครือข่ายผู้ประกอบการภาคเอกชนนะครับที่เรามีความมุ่งหวังแล้วเราก็ทำงานร่วมขับเคลื่อนกับ หน่วยงานภาครัฐนะครับทั้งทางด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีอย่างววสถาบันอาหารนะครับทางด้าน ทางการเงินนะครับก็อย่าง SME D Bank แล้วก็บสย นะครับทางด้านการตลาดก็อย่างองค์การตลาดนะครับแล้วก็ยังรวมถึง GS1 นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เป็นภาคเอกชนที่เป็นพันธมิตรของเราด้วยก็คือ อาลีบาบากับทางTPI นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย โดยเฉพาะสิ่งที่ทางท่าน กรรมการผู้จัดการนะครับท่าน ได้ พูดถึงนะครับแล้วก็ท่านรองผอ.สสวนะครับท่านได้ให้ความสำคัญกับโครงการนี้เป็นอย่างยิ่งสิ่งสำคัญคือเราต้องการให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงเรื่องของการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานนะครับและก็สามารถเชื่อมโยงงานวิจัย วิทยาศาสตร์ นวัตกรรมนะครับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยสามารถที่จะไปแก้ปัญหานะครับในเรื่องของคุณภาพสินค้ามาตรฐาน แล้วก็เรื่องของการใช้ประโยชน์งานวิจัยในเชิงพาณิชย์นะครับต่อยอด โดยที่ทางกลุ่มสถาบันการเงินเองเนี่ยก็จะมีสินเชื่อไม่ว่าจะเป็น SME D Bank ก็มีทั้งสินเชื่อของเรื่อง Green Productivity นะครับสินเชื่อ BCG ซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือบสยเนี่ยก็เข้ามาเป็นกลไกในการที่จะไปลดช่องว่างในการเข้าไม่ถึงแหล่งทุนของผู้ประกอบการ SME นะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่สนใจที่จะยกระดับคุณภาพมาตรฐานเนี่ยไม่เฉพาะที่จะต้องขออย.เท่านั้นนะครับผู้ประกอบการที่มีไอเดียอยากจะยกระดับคุณภาพ อยากจะหาช่องทางการตลาดใหม่ๆ อยากจะทำเรื่องนวัตกรรม อยากจะเอางานวิจัยของสถาบันอาหารของววของอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคไปตอบโจทย์เนี่ยนะครับเราก็มีหน่วยงานที่พร้อมที่จะให้บริการ สิ่งสำคัญเลยที่ได้แน่ที่จะได้เนี่ยนะครับ BDS ของสสว Business Development Service ของสสวเนี่ยพร้อมที่จะให้บริการกับผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย BDS เนี่ยก็จะเป็น Service Provider ซึ่งจะมีหน่วยงานต่างๆ ทั้งของภาครัฐภาคเอกชนที่มาขึ้นทะเบียน ไว้คอยให้บริการทั้งทางด้านเรื่องของการฝึกอบรมคุณภาพมาตรฐานนะครับเรื่องงานนวัตกรรมนะครับเรื่องตลาดนะครับรวมถึงการนำสินค้าเนี่ยไปขายในตลาดต่างประเทศ แล้วก็ตลาดในประเทศ ก็มาใช้แต้มต่อจาก BDS ของสสวนะครับซึ่งผู้ประกอบการขนาด ย่อยกับขนาดย่อมนะครับสสวเนี่ยอุดหนุนถึง 80% ของค่าใช้จ่าย แล้วก็ผู้ประกอบการขนาดกลางเนี่ยสสวอุดหนุน 50% ของค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ย เรียนผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศว่าพลาดไม่ได้กับ 15 จังหวัดนะครับที่ทางเซ็นทรัลแล็บสสว และหน่วยงานพันธมิตรนะครับทั้งหมดจะออกไปในพื้นที่เพื่อช่วย SME ในการที่จะ scale up เป็นผู้ประกอบการไปสู่ระดับสากลครับ